อยากมีวอลเปเปอร์แบบนี้ หรือภาพพักหน้าจอเป็นรูปมังกรแบบเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ สวยๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ประสบแต่ความโชคดีนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ มีวิธีการทำอย่างไร เราไปดูเลยครับ ไปที่ TikTok กดในช่องค้นหานะครับว่า Live Dragon Wallpaper นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่แว่นขยายค้นหานะครับ ก็จะมีหลากหลายแบบให้เราเลือกมากเลยนะครับ นี่นะครับ มีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย หลากหลายแนวมาก เราชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับ เมื่อเจอแบบที่ถูกใจแล้วก็กดไปที่ปุ่มแชร์นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนที่แถบเมนูด้านล่างนะครับ ไปที่ตั้งค่าเป็นรูปพื้นหลัง ไปที่ติดตั้ง ไปที่ Play Store รูปพื้นหลังโดย TikTok กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิด ไปที่เปิด TikTok เพื่อตั้งค่าภาพพื้นหลัง กดดำเนินการต่อ แตะไปที่ภาพพื้นหลังที่เราเลือกไว้ ไปที่ตั้งค่าเป็นรูปพื้นหลัง กดนำไปใช้ เลือกจะให้เป็นหน้าจอหลักหรือทั้งหน้าจอหลักและหน้าจอล็อกนะครับ แตะเข้าไป เพียงเท่านี้เราก็มีภาพพื้นหลัง หรือว่าภาพพักหน้าจอแบบสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ เป็นมังกรเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ แต่แบตเตอรี่โทรศัพท์เราก็จะหมดไวกว่าปกตินิดนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าภาพพื้นหลังหรือว่าภาพพักหน้าจอแบบเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ ก็จะกินแบตมากกว่าปกตินิดนึงครับ